ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปวันนี้ ขออนุญาตต่อในเรื่องของ เกี่ยวกับหุ้นนะครับ ข้อมูลหุ้นเพราะว่า มีคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้ดึงหุ้นแล้วนะครับ มาทั้ง PTT ดูข้อมูลย้อนหลังอะไรนะครับ จากใช้ตัว library ของตัว yfinance นะครับ วันนี้เราจะมาลองดึงหุ้น หลากหลายตัวนะครับ เพราะว่าบางทีเราโฟกัสเนี่ยเราโฟกัสที่จะเป็นที่กลุ่มหุ้นมากกว่าจะเป็นหุ้นตัวเดียวนะครับ ก็ เรื่องของการดึงหุ้นนะครับของตัว yfinance นะครับในค่ายของ Yahoo เนี่ยมันก็ถ้าเป็นหุ้นไทยเราจะใช้จุดนามสกุล BK นะครับ วันนี้เราจะลองดึงหุ้น ผสมต่างประเทศด้วยนะครับ ก็คือ เอาวันนี้เราจะดึงหุ้นเฉพาะหุ้นของกลุ่มไทยก่อนนะครับ เรา <coughs> จะใช้ list หุ้นตัวนี้นะครับ อยู่ในสต็อก แล้วก็ เราจะใช้ตัว ดึงนะครับ รูปแบบนะครับ ก็ เป็นช่วงระยะเวลาด้วยนะครับ เราจะใช้รูปแบบของตัว date time นะครับ ดึงระบุโดยระบุปีเดือนวันนะครับ ตัวโค้ดหลักๆ ส่วนใหญ่แล้วนี่เราจะใช้โค้ดเดิมนะฮะ โค้ดของคลิปก่อนหน้านั้น แล้วก็ตัว library ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะใช้ตัว yfinance นะครับ เป็นค่ายของ Yahoo ที่เป็นตัว library ของทางต่างประเทศนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำการอัปเดตตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามีครบหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าหลักใหญ่ๆ น่าจะมีหมดอเมริกา ญี่ปุ่น ยุโรป อังกฤษสหรัฐอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะใช้ตัว Pandas นะครับ มาช่วยจัดการในเรื่องของการเก็บข้อมูลเพื่อที่จะเอาข้อมูลนั้นมาแสดงผลนะครับ ในส่วนของ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็จำเป็นจะต้องติดตั้งตัว yfinance ก่อนนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง pip install yfinance เข้าไปที่ command ตัว command ก็จะเปิดไปที่ prompt ของ user ที่คุณล็อกอินเข้ามานะฮะ เป็น prompt user ที่คุณล็อกอินเข้ามา อันนี้คือชื่อ user gmtha นี่คือชื่อ user นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราลงเรื่องแล้วก็เช็คดูก่อนนะครับ ก็ใช้คำสั่ง pip show นะครับ แล้วก็พิมพ์ yfinance a yfinance finance นะครับ nance enter นะฮะ เพื่อตรวจสอบดูว่าตัว library ตัวนี้เราติดตั้งหรือยังนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เวอร์ชัน1.0 นะครับ yfinance เวอร์ชัน1.0 นะครับ ตัว source code ก็จะอยู่ที่ GitHub นะฮะ ผู้ เจ้าของโค้ดนะครับ ก็จะเป็นของ Rand LLC นะครับ License Apache นะครับ Location ติดตั้งไว้ที่ตัว Python ผมใช้ Python นะครับ Python เวอร์ชันน่าจะเป็น 3.10.6 นะฮะ ก็จะใช้เวอร์ชันไหนก็ได้น่าจะประมาณ 3. ผมคิดว่าน่าจะ 3.4.5 ขึ้นไปเนี่ยเก่าๆ น่าจะรองรับงานได้อยู่นะฮะ step ถัดมานะครับ เราจะไปเปิดตัว Visual Studio Code นะครับ เพื่อที่จะนำโค้ดตัวนี้เนี่ย มาลองรันดูนะฮะ แล้วก็ตัวโค้ดตัวนี้ผมจะแปะไว้ใน description เหมือนเดิมพร้อมคอมเมนต์อธิบายนะครับ ก็มาที่ตัว Visual Studio Code นะครับ ไปที่ตัว add folder to workspace นะครับ เราก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์รอไว้แล้วนะฮะ Python Stock Market ตัว Multi Stock นะครับ แล้วก็ถ้าถามเขาถามว่าต้องการที่จะ trust the author ไหม เราก็ตอบ yes นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโฟลเดอร์นี้ สามารถที่จะ run Python ได้นะครับ ก็ไปที่ถัดมามาที่ไฟล์นะครับ new file มาที่ Python ไฟล์นะครับ แปะโค้ดลงไป นะฮะ save นะฮะ save ก็เป็นชื่อตัว ตั้งชื่อไฟล์นะครับ stock multi นะฮะ ผมจะตั้งชื่อไฟล์ว่าเป็น stock multi นะครับ multi enter นะฮะ <coughs> ก็จะเป็นชื่อไฟล์ stock multi py นะครับ โอเคนะฮะผมลองรันดูนะครับ วันนี้ผมรันที่ระยะที่เวลา 11.10 ก็ ตลาดหุ้นก็น่าจะเปิดทำการอยู่แล้วนะฮะ 11 โมง ตอนนี้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลนะฮะ สต็อก 3 ตัวนะครับ มีของต่างประเทศด้วยนะครับ AAPL นี่คือ Apple ของอเมริกานะฮะ ก็ดึงอะไร ดึงข้อมูลนะครับ วัน 2025 นะครับ เดือน 12 วันที่ 24 นะฮะ ก็จะได้ข้อมูล มาของ PTT PTT ก็วันที่ 24 นะครับ ในวันที่ 24 ข้อมูลก็จะเป็นตัว 31.50 นะฮะตัว หุ้นของ Apple นะครับ 31.50 นี่หน่วยเป็นบาทนะ ในส่วนของ Apple วันที่ 24 ธันวาคม 2025 เนี่ย ราคาหุ้นอยู่ที่ 272.36 หน่วยจะเป็น USD นะครับ เป็นดอลลาร์นะ แล้วก็ TU นี่คือหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรม การเกษตรนะครับ อาหาร ก็จะอยู่ที่ 12.70 ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้น่าจะขยับตัวขึ้นมานิดนึง เพราะว่าช่วงก่อนจะอยู่ที่ 12.4 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็จะได้ข้อมูลหุ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะ อันนี้ใช้ตัว date time now นะครับ ก็คือเป็นของวันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะระบุวันได้ ถ้าเกิดต้องการดูย้อนหลังก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ สามารถดูหุ้นย้อนหลัง ผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ในส่วนของโค้ดนะฮะ ก็จุดที่ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่จะใช้ข้อมูลนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ให้ตัวมีการ export เป็นไฟล์ Excel ให้ด้วยนะครับ ชื่อไฟล์ก็คือ stock_full_data.csv นะครับ ตัวนี้ encoding ต้องใช้ตัวนี้นะฮะ เพื่อป้องกันว่าถ้าเกิดมันมีภาษาไทยออกมาเนี่ยจะได้อ่านได้ภาษาไทยใน Excel เวลาเรา export นะครับ ก็มาดูตัวที่เรา export หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สามารถที่จะเข้าไปนำเข้าไปใน Excel ได้ ก็จะมี field ชื่อหุ้นนะครับ ราคาก็จะอยู่ตามนี้เลยมันถ้าเรียงเป็นคอลัมน์เนี่ยมันก็จะจัดเรียงได้พอดี เพราะว่าจะมีเครื่องหมายคอมมาคั่นแต่ละ field อยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าโค้ดจริงๆที่ใช้สำหรับดึงหุ้นเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ตัว library yfinance แล้วก็ตัวที่ใช้จะเป็นตัว stock ตัวนี้นะฮะ ตัวแปร stock ตัวนี้ ตัวแปร stock ตัวนี้นะเป็น list นะครับ list ก็คือชื่อหุ้นนะฮะแล้วก็ get นะครับ info ครับ get currency มานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวนำข้อมูลเข้ามาเก็บไว้ใน dictionary นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ตัว Pandas DataFrame นะฮะ df เพื่อที่จะมาแสดงข้อมูล เอาข้อมูลใน Pandas มาแสดงแล้วก็มาเขียนเป็นไฟล์ใน CSV โค้ดอยู่ สามารถไล่ได้นะครับ ไล่ดูได้แล้วก็คอมเมนต์เนี่ย จะมีเกือบทุกบรรทัดอยู่แล้วนะฮะ ลองศึกษาดูไม่ยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงก็สำหรับวันนี้ฝากช่วยกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ